อนาคตของการใช้งานแท็กซี่บินได้ในการคมนาคมทั่วไปเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ เมื่อล่าสุดสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เขาจะแสดงโมเดลของแท็กซี่บินได้ในประเทศอังกฤษ เพื่อให้คนที่สัญจรผ่านไปมาได้มองเห็นแนวคิดการเดินทางรูปแบบใหม่ ที่อาจจะมาพลิกโฉมการเดินทางแบบเดิมๆไปตลอดกาลค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แทค
ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสถานีรถไฟ Charing Cross ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับแนวคิดของการคมนาคมแห่งโลกอนาคต เมื่อบริษัทด้านนวัตกรรมแท็กซี่บินได้จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้นำ pop-up ของแท็กซี่บินได้มาจัดแสดงไว้บริเวณสถานี โดยมีเป้าหมายเพื่อนำเสนอความเป็นไปได้ในการเดินทางรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้นผลงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Invest in the Emirates ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศ ในการบุกเบิกนวัตกรรม และทำให้แนวคิดการเดินทางแห่งอนาคตกลายเป็นความจริง ทั้งนี้มีข้อมูลว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะบูรณาการการใช้แท็กซี่บินได้ เข้ากับระบบขนส่งสาธารณะของประเทศภายในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อปฏิวัติการสัญจรในเมืองด้วยการนำเสนอบริการแท็กซี่ทางอากาศที่สามารถรับส่งประชากรได้ทั่วเมือง ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการขนส่งสาธารณะ เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้เดินทางได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทั่วไป การเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือแม้แต่การเดินทางเพื่อพักผ่อน แท็กซี่บินได้นี้ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะคะ โดยคาดว่าจะกำหนดจุดให้บริการทั้งหมด สี่ จุด จากสถานที่สำคัญต่างๆ โดยจะบินด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งข้อดีของแท็กซี่บินได้รุ่นนี้ก็คือใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเคลมว่าจะช่วยลดเวลาการเดินทาง บินได้เงียบกว่าการใช้เฮลิคอปเตอร์ทั่วไป และที่สำคัญก็คือไม่ปล่อยมลพิษ โดยผลงานนี้ก็สามารถเรียกความสนใจของบรรดาผู้ที่สัญจรไปมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงแค่การโชว์โมเดลต้นแบบของแท็กซี่บินได้ที่จะใช้ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่านี่ก็เป็นการนำเสนอที่น่าสนใจที่ทำให้เรามองเห็นภาพอนาคตของการเดินทางรูปแบบใหม่ ที่อาจจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการคมนาคมไปทั่วโลกค่ะ